มิวสิกวิดีโอไปนะครับยังไงไปหาดูกันได้เลยนะครับผมทาง YouTube นะครับ ยังไงฟังเพลงแรกกันก่อนครับ
Yeah. โอ้ ไปร้านกาแฟที่สองเราคุ้นเคย ก็เผลอไปหยิบแก้วมาสองใบ Yeah ถนนที่เดินก็ไม่ชินเท่าไร ข้างข้างกายนี้ไม่มีเธอ อยากรู้ ว่าเธอมีใครบ้างไหมตอนนี้ ได้แต่ตั้งคำถามเบาๆในใจทุกที ได้ไหมที่ใจที่ยังเป็นเหมือนเดิมถ้าเธอยังคิดถึงกันไหมที่ยังเป็นเหมือนฉันบ้างไหมที่ไม่ว่าเริ่มต้นไปกับใครฉันไม่เข้าใจที่ใจมีแค่เธอ กลับมาที่จุดเดิมก็หัวใจไม่มีที่ไป ก็แม้พยายามสักเท่าไรพื้นที่ความจำมีแต่เธอ Oh yeah หากฉันได้เจอเธออีกเพียงครั้งหนึ่ง จะไม่ปล่อยให้สองเราต้องเลิกรา รู้ไม่มีเธอแล้วไม่มีวันไหนที่ดีกว่า ทุกๆเช้าที่ตื่นมาเห็นแววตาของเธอ อยากรู้ ว่าเธอมีใครบ้างไหมตอนนี้ ได้แต่ตั้งคำถามเบาๆในใจทุกที ได้ไหมที่ใจที่ยังเป็นเหมือนเดิมถ้าเธอยังคิดถึงกันไหมที่ยังเป็นเหมือนฉันบ้างไหมที่ไม่ว่าเริ่มต้นไปกับใครฉันไม่เข้าใจที่ใจมีแค่เธอ กลับมาที่จุดเดิมก็หัวใจไม่มีที่ไป ก็แม้พยายามสักเท่าไรพื้นที่ความจำมีแต่เธอ สิ่งของของเธอยังวางเอาไว้ ปฏิทินที่เรานัดกันฉันยังไม่เคยลบไป ผ่านมากี่คนก็ไม่รักแค่เธอคนเดียวที่มันรักเฝ้ารอให้มีโอกาสสุดท้ายถ้าเธอยังคิดถึงกันไหมที่ยังเป็นเหมือนฉันบ้างไหมที่ไม่ว่าเริ่มต้นไปกับใครฉันไม่เข้าใจใจมีแค่เธอ กลับมาที่จุดเดิมก็หัวใจไม่มีที่ไป ก็แม้พยา ยามสักเท่าไรแม้พยายามสักแค่ไหนฉันทำได้แค่เข้าใจว่าพื้นที่ความจำมันรักเธอ โอ้ร้องได้ด้วยขอบคุณมากครับผม <laughs> พื้นที่ความจำมีแต่เธอ Oh yeah พื้นที่ความจำมันรักเธอ ขอบคุณครับผมเมื่อสักครู่นะครับเป็นซิงเกิลแรกนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยฟังนะครับยังไงไปหาฟังกันได้เลยนะครับผม ง่ายๆนะครับโทร 2222 นะครับโทรออกแล้วบอกชื่อเพลงนะครับผมเลือกไว้เป็นCalling Melody นะครับเสียงรอสายได้เลยนะครับขอบพระคุณครับขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยว กลางเดือนนี้นะครับจะมีซิงเกิลที่ 2 ออกมานะครับเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ผมทำร่วมกับทางคสช.นะครับผมเพลงแล้วเราจะรักกันยังไงนะครับยังไงติดตามฝากติดตามด้วยนะครับผมต่อไปนะครับเดี๋ยวผมมาร้องเพลงลูกทุ่งเป็นอีกหนึ่ง เพลงนะครับที่ผมชอบมากๆแล้วก็เป็นเพลงที่ผมใช้ในคอนเสิร์ตตอนประกวดAF ด้วยนะครับวีคที่ 5 นะครับผมมนต์รักลูกทุ่งครับผมเชิญรับชมครับ